สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งเยียบพี่น้อง ตอนนี้ติดไฟติดจอเรียบร้อยครับเนาะ เดี๋ยวจะ sound check เหลือเช็คระบบครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอเครับ บ่าวตุ้ยกับเสียงบ่ค่อยมีพี่น้องบ่ค่อยสบาย โอ้ย เบิ่งส้มเนี่ย พี่น้องทั้งสปปลาวเขาเนาะหลายครั้งเนาะแม่นบ่ครับเนี่ย นั่นแหละแม่นเบิดเนาะ อู้หลายแห้ง
มาถามมาแต่เพิ่นว่านั่นประเทศเพิ่นบ่มีมีแต่หมอลำซิ่ง
แม่นแม่นเลย
จังซี่บ่มี
บัดนี้บางคนก็เป็นเป็นเพิ่นเป็นซี่สาวน้อยนำก็มีบัดนี้พวกนี้นานๆสิมีโอกาสมา เขาเจ้ามีแต่หมอลำซิ่ง
มันมีแต่หมอลำซิ่งเพิ่นหั่นนะ
กะ กันกับน่าเห็นใจเขาเจ้าอยู่
สะอ่อนเนี่ยว่าเพิ่นมาหลายๆคนประเทศไทยพุ่นน่ะ
เป็นพันหมดแล้วเขาว่า
มาหลายอีหลีเฒ่าๆก็มา
เขาแม่นเขาว่าครับที่กว้างกว่านี้สนามกีฬาก็เต็ม แม่นเบิดเลยแม่นเบิดเลยเนาะ โอ้ย ครับ ปาด ปาดพี่น้อง ปาด สบายดีสบายดี ปาดนั่นพี่น้องทั้งคุณบอก ปาดพี่น้องอันนี้ก็แม่นบ่นั่น เจ้านั่งหน้าลำโพงเลยติ เจ้าสิอยู่ได้บ่
บ่ได้ก็ต้องอยู่บ่มีหม้องนั่ง
อืมโอ้ยหลาน้อยซื้อหยังนี่
น้องมิ้น
น้องมีนหูจักเอ้ยองอิงบ่ รู้แม่นบ่หูจักบ่ รู้จักพี่องอิงบ่ อยากถ่ายรูปนำมันเอ้ยองอิงบ่
ถ่ายรูปแล้วมาบ่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้าสิพาไปไปบ่ให้เอ้ยมาก่อนสิพาไปไปบ่
ไปบ่
เอาบ่สำใดสำนึง สำใดสำนึงเขาบ่ให้เข้าได้
ไปบ่ไปถ่ายน้ำ
บ่มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับเพิ่นไหน
บ่กล้าไป
อ่ะขอเงินมาจากล้าน มีบ่จากล้านหนึ่งมาละล้านกีบมาแล้ว จักปีแล้วนี่
นางเต้น
หลายปี หลายปีมันว่าหลายปีโอเค อืม แม่นเบิดบ่นี่นะ เขาว่าต้องพูดกับแม่น ปาด อันนั้นก็แม่นบ่นะ ปาด อันนี้ก็แม่นบ่นี่อย่าบอกได้นี่ก็แม่น
อยู่หันบ่มีละ
แม่นบ่
เต็มหมดละ
สบายดีแม่นบ่ฟังคุณบ่
แม่น
ปาดโธ
พี่น้องมาโสปลาวเต็มอาญา
คือ ซื้อว่าส่วนมาก ส่วนมากทั้งพุ่นบ่ค่อยมีหมอลำแบบนี้บ่มีแต่หมอลำซิ่งบ่
นั่งไงมา หมอลำซิ่งยังบ่ม่วนฮอ
สาวน้อยเนี่ย แสดงว่าซุมเจ้ารอมาโดนเนาะ
ใช่ฉันนะเอาละมาตลอด
ปาดคืองามแท้บัดนี้
หน้าห้านหน้าห้าน
หน้าลำโพงมันซื้อโพดนะ กับก็ซื้อก็ต้องยอมเนาะมันบ่มีวังนั่งเนาะก็เลือกเอาแหละมันแคบ ปาด คือผู้งามแท้ สบายดี สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้อง สวัสดี
สบายดีกับลูกค่ะแม่
ปาด แม่นทั้งพุ่นบ่ อันนี้เจ้า มาจากทางพุ่นทางพุ่นเคยเขตแขวงหยังเคยทางพุ่น ปาดผู้นครหลวงเวียงจันทน์ผู้งามปานนี้บ่นี่นะสนใจเป็นนางเอกหมอลำบ่ ได้เอารับเลยแล้วสิพาไปไปบ่
คุณนอนกันนะ
ปาดเอาบ่อีหลีบ่เนี่ย อันนี้ซุมเจ้าคือพากันมาหลายเลยบ่เนี่ยแม่นเบิดบ่เนี่ย เอาอุ้งอิงหูจักอุ้งอิงบ่เนี่ย อายุเท่าไหร่นี่จักปีล่ะ เอาเอาดีๆจักปี ผู้นี้ละจักปีนี่ ผู้นี้จักปี ป่ะพอดีเลยป่ะไปบ่
เป็นแดนเซอร์
<laughs> ปาด อันคำแม่นเมืองไทยเนี่ยยังเฮียนอยู่บ่เนี่ย เฮียนคำเฮียนเมืองไทยนี่ อยู่มอะไรจบเลยนะมหกเนาะ ก็เป็น เดี๋ยวมันพระเจ้าสิจูดลำโพง มานั่งหน้าลำโพงแท้ สิอยู่ได้บ่ ฮะ บ่มีหม่องนั่งมีแต่หม่องนอน หม่องนั่งมีแต่หม่องนอน อ่าพี่น้อง ชูชูนิ้วนะชูนิ้วแล้วชูนิ้วนะอ่าเดี๋ยวหนึ่งสองพี่น้องครับนี่ครับแดนเซอร์ไหมครับเดี๋ยวจะไปถามบอโจว่ารับบอ สิบเก้าปี ผู้ใดเศร้าผู้ใดเศร้า
ขออนุญาตพี่ตุ้ยหน่อยครับ
อันนี้สิบแปดสิบเก้าอันนี้เศร้า เห็นป่ะ อ่ะสิบแปดอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้าอืม สวยไหม
นี่นี่ครับพระเอก เอ็ม วี ของเรา มนรักสองฝั่งโขงเขาบอกพี่ตุ้ยเป็นพระเอก
นานมนรักสองฝั่งโขง
เขาบอกพี่ตุ้ยเป็นพระเอก
ใครอ่ะแปดโลไหม
เอฟ ซี เอฟ ซี
แปดกิโลไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกให้พี่ตุ้ยเป็นพระเอกผมตั้งปกว่ามนรักสองฝั่งโขงเขาบอกให้พี่ตุ้ยเป็นพระเอกตุ้ยพี่เอกเนี่ย
กดหนึ่งมา
นี่ผมไลฟ์สดอยู่นะคนดูพันสองนะ
กดหนึ่งมากดหนึ่งมาจะเป็นพระเอก
กดหนึ่ง กดหนึ่งกดหนึ่งคืออะไรครับ
ให้ให้เป็นพระเอกกดหนึ่งมา
อ่าใครอยากให้พี่ตุ้ยเป็นพระเอกมนรักสองฝั่งโขงครับกดหนึ่งเลยครับ ส่วนนางเอกเดี๋ยวผมจะหาสารามาให้
นี่ไงกำลังคุยอยู่เนี่ย
อ๋อ
นี่สิบแปดปีเนี่ย
นี่กดหนึ่งแล้วเนี่ยกดหนึ่งแล้ว
ก็โอ้ยเว้าก็สิพูดพ่ออะไรเจ้า อันเดี๋ยวทำอันนี้
อะไรอ่ะหอบฟัน หอบฟันข้ามฝั่งโขงคืออะไรอ่ะพี่พี่ตุ้ย
อัน ผู้ทักเดี๋ยวเป็นไง
สนใจอ๋อนี่อ๋อนี่สาวนางเอกนางเอกของเรา
เนี่ย ส่วนอัน
เป็นผู้น้อยก็
ผู้จักผู้จักอุ้งอิงบอกผู้จักสาวน้อยมาจะโดนบอกเบิ้งบอกเบิ้งมาจะโดนละบอก
ขอบคุณมากมาก
เบิ้งมาจะโดนไป อ่าถ้าผู้จักอุ้งอิงนี่ต้องร้องห้องเพลงเป็นไหน
จีบน้องๆเป็นนางเอกนะครับ
ถ้าห้องเป็นให้ซาวบาทนะ ให้ร้อยหนึ่ง อะไรบอกโอเค ให้ร้อยหนึ่ง
อายุสามปี อายุสามปีร่อง
สองแปดแปด
อันนี้อันนี้ซื้ออย่างผู้นี้นะ คือเปิ้นเวินเนี่ยมันน่ะงามเนี่ย
เอาแซวเล่นๆ
ขาย่องมา ขาย่องมาสามพัน ห้าบาทห้าบาทก็เอาแม่แลกกัน
ห้าบาทกับสามพันนะแม่น้อย
อัน เมื่อกี้เราว่าผมผมถามผู้นั้นแล้วว่าเอามาเป็นล้าน เอามาเป็นล้านแล้วว่าข้ามฟังมาเอามาล้านล้านกีบไง มันเป็นเงินจักบาทครับ ล้านกีบเนี่ย
กับพระสองสองพัน
บอก ไม่กินหลายเลยเด้อ มันสิอ้วน อันนี้อันนี้ซื้ออย่างนะ ผู้อันนี้เนี่ย ฮะ เป็นพี่น้องกันบอก เบ้าหลี เอามาสวยเนี่ยอันนี้แม่บ่เนี่ย อันนี้แม่บอกเบ้าหลี สวัสดีครับแม่ หน้าไหลบ่ มีหน้าไหลบ่ หน้าไหลบ่หน้าน่ะ
น้าหวาน้าขายเบิดละ
ขายเบิดแล้ว จะสิขายจ้างสาวน้อยบ่
ที่มาเอาลูกเอามาอยู่ไทย
อีหลี เว้าเล่นหรือเว้าอีหลี เจ้าสิมาอยู่กับผู้ใด
เอามาอยู่เอา
อ้าวเว้าหยอกเว้านัวกันเด้อม่วนๆนะครับเด้ออ้าวม่วนๆเด้อ เจ้าทนเสียงลำโพงให้ได้เด้อ
สิแดไปใส่ละบัด
เจ้าท
อยู่บ้านสิอยู่มาได้นี่นะ
แม่นอยู่บ่ได้แน่นอนเอาทางบ้านมีแต่หมอลำซิ่งบ่ส่วนมากอะ มันบ่เคยมีหมอลำแบบนี้บ่อยู่ทางพุ่นน่ะฟังพุ่นน่ะ
เมื่อไรเด้
เอามันบ่มีบ่ครับสุว่าหมอลำคณะนั้นคณะนี้บ่มีบ่ อยู่ทางลาวบ่มีติ เอาคือว่า
ให้พี่ตุ้ยถ่ายคลิปก่อนนะครับทุกคนครับตอนนี้พี่ตุ้ยกำลังจีบสาวเราเป็นนางเอกรักสองฝั่งโขงนะครับน้องน้องเดินแปดกิโลไหวไหมครับแปดกิโลเดินไหวไหม
โอ้ยมาเล่นอีกแล้ว เอามวนๆได้หลานมวนๆเด้อ เมื่อกี้กินคำใหญ่ๆพี่น้องพอดีผมมาทายกินคำน้อยๆบ่กล้ากินเลยอายเมื่อกี้อาอาปากอ่ะเลยพี่น้อง เอามวนๆนะแม่เด้อ นี่ครับพี่น้อง คือหลายแต่แม่ผู้ใดนะคอยว่าคุณคุณเล่าผู้ใดนะ อะไรครับพี่น้องทั้งเฮาทั้งคุณบอก เออลืมถามทุกเจ้ามารถหยัง อยากได้ติ อยากได้บ่
ได้อยากได้
อยากได้บ่ เบาดีบ่อยากได้บ่
อยากได้
ผู้นี้เขาจะบ่อยากได้เขาน้อยกว่านะแม่มึงเนี่ย อันจักบาทไหมคะอันจักบาท สิซื้อให้อันจักบาทถามดู ซื้อแล้วมาใส่แขนไว้ได้ เอาบ่ เอามาอันจักบาทอันจักบาท แม่ค้า สิขายหรือสิขายอันจักบาท แม่ค้าอันจักบาท แม่ค้าอันจักบาท
ห้าสิบบาทจ้ะ
เอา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 สองอัน
เอารูปแบบค่ะ
สแกนจ่ายได้ปะ มาแป๊บนึงขอถ่ายคลิปสิเหลือมาไหมขอสองอัน เอาอะไรเนี่ย เอาอันนี้อันนี้ เอาอันอันนี้
เจ้าหญิง
เออแล้วก็อ่า นี่นี่นี่
นี่ไงแปดสิบบาท
เอามันตัวไหนห้าสิบตัวนี้ห้าสิบบ่ เอาอีกตัวไหนอีกห้าสิบ
คิตตี้
เอาคิดเอาคิตตี้มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ่ายนะเป็นไงไปนั่งนี่แหละ มันแพงเอาสักนี้ละถึงสุด เอาตัวถึงสุด มันแพงนะ มันแพง น้องหยังน้องหยัง น้องผู้นะ
เอาพ่อเอาความจนนั้นเอง
น้องผู้
มัดใส่กระตุกเนี่ย
บอกมาใส่แขนก่อน มาใส่แขนไว้ อันนี้น้องหยังอันนี้น้องหยังนี่ อันนี้น้องหยัง น้องหยัง มัดใส่แขนไว้อะแม่ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องครับเบิ้งครับนี่ เบิ้งเด้อนี่ เดี๋ยวนึง อ่ามัดไว้มัดไว้ห้ามเอาออกนะเดี๋ยวคอยสิทายทั้งห้างคอยสิทายรูปผู้หญิงแล้วคอยสิลงมาหาเจ้า เอาใส่นิ้วก็ได้ใส่นิ้วไว้ก็ได้คล้องไว้ พี่น้องครับพวกนี้ โอ้ยภูมิใจหลายครับ ได้ซื้ออันนี้ให้ เอาอย่ามาท่าบ่าวตุ้ยได้ บ่ บ่มักหยอกเนี่ย
ตัวใหญ่ก็บ่ได้ตัวน้อยก็
อาชูนิ้วมาดิชูนิ้ว สองคนเลย เดี๋ยวนะ เอาหนึ่งสอง บัดนี้ฝากไปเบิ้งฝากไปเบิ้งเจ้าของเด้อ ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พิมพ์มาบ่าวตุ้ยภาษาไทยล่ะคนติดตามสิประมาณแสนหนึ่งแหละเกือบแสนคนติดตามล่ะไปเบิ้งเจ้าของ
ก็อายละที่
ไอพี่น้องครับกับว่านัวหัวมวนกันพี่น้องเนาะเพิ่นอยากได้มีความภูมิใจแหละครับซื้อให้เพิ่นแล้ว แม่เจ้าคือมาซื้อให้เล็กน้อย
บ่มีตังค์มีห้าบาท
เจ้าคือมาซื้อ
มีห้าบาท
ข่อยมาถ่ายข่อยเสียเงินร้อยหนึ่งเลยแม่ โอ้ยอ่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
เงินร้อยห้อง